Facebook โดนแฮ็กทำยังไงดี วิธีการป้องกันแฮกเกอร์ทำยังไง ป้องกันแฮกเกอร์จาก Facebook ง่ายกว่าที่คิด เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับ สวัสดีครับเอ็มนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Facebook นะครับสำหรับคนที่โดนแฮกเกอร์แฮกรหัสผ่านใน Facebook นะครับแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับต้องการป้องกันจะสายเกินไปไหมแล้วจะเข้าไปตั้งค่าตรงไหน วันนี้เอ็มมี trick ดีๆมาฝากทุกคนกันครับทำยังไงทำแบบไหนเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับ
โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับที่ใช้ในการป้องกันแฮกเกอร์เวลาที่มีคนจะพยายามเข้ามาใน Facebook เรา หรือว่าต้องการจะเข้ามาเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook เรานะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มาทำตามเอ็มเลยนะครับ อันดับแรกเราก็เข้ามาที่ Facebook นะครับตรงนี้ แล้วก็ไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ไปที่ฟันเฟืองครับ ไปที่ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชีนะครับ กดไปเลย รหัสผ่านและความปลอดภัยกดเข้าไปครับ กดคำว่าตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ ข้างล่างสุดเลยนะครับ กดเข้าไปทีนี้เขาจะให้เราเลือกนะครับ มี 2 บัญชีด้วยกันก็คือ 1 Facebook 2 IG นะครับ ให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ อย่างเช่น วันนี้นะครับเอ็มต้องการป้องกันแฮกเกอร์ผ่านทาง Facebook นะครับ ก็กดที่ Facebook ครับ พอมาอยู่หน้านี้นะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ทั้งหมดจะเป็นรหัสผ่าน การเปิดใช้งานยืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็การแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เรากดดำเนินการต่อครับ พอมาอยู่หน้านี้นะครับเขาก็จะแสดงให้เราเห็นนะครับ ว่ารหัสผ่านเราเป็นยังไง การแจ้งเตือนเป็นแบบไหนนะครับ อย่างเช่นของเอ็มนะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ารหัสผ่านของคุณคาดเดาได้ยากดีนะครับ แล้วก็การแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบเปิดอยู่นะครับ สุดท้ายจะเป็นการใช้งานการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นนะครับ ให้กดตรวจสอบครับ พอมาอยู่หน้านี้นะครับ ทุกคนถ้าเกิดใครที่รหัสผ่านคุณนะครับรั่วไหลแล้ว หรือว่ารหัสผ่านคุณนะครับ คาดเดาง่ายนะครับแนะนำว่าให้กดเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้นะครับ กดไปเลย ต่อไปการควบคุมการแจ้งเตือนนะครับ อันนี้ให้กดติ๊กเปิดทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องปิดนะครับ เปิดไว้เลยเพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่ามีใครแอบเข้าของเราหรือเปล่า อย่างเช่นแบบแฮกเกอร์มาเข้า Facebook นะครับเราก็ทำการเปิดแจ้งเตือนส่งไปเลย หรือว่าแฮกเกอร์นะครับกำลังเข้า Facebook อยู่แล้วเราปิดแจ้งเตือนอีเมลนะครับแนะนำว่าให้เปิดไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะไม่แฮกเกอร์นะครับ เวลาที่เข้ามาใน Facebook เราเนี่ยเราก็จะเห็นทันทีนะครับ ถัดไป อันนี้จะเป็นเคล็ดลับความปลอดภัยนะครับ ไม่มีอะไรเนาะก็จะมีแบบว่า how to ต่างๆนะคุณผู้ชมนะครับ ก็สามารถไปอ่านได้ ต่อไป เรียบร้อยครับ ก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในหัวข้อของการป้องกันแฮกเกอร์เวลาที่เราโดนแฮกผ่านทาง Facebook นั่นเองเนาะก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ
เห็นไหมครับว่าการตั้งค่าใน Facebook ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ซึ่งเราสามารถทำตามได้เลย ก็จะป้องกันแฮกเกอร์ได้แบบ 100%เลยนะครับ และคลิปนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากร้านนี้เลยครับ จะเป็นร้าน Buffalo อันดับหนึ่งของเมืองไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า 100,000 ออเดอร์ เรานะครับสามารถเลือกเพศหญิงเพศชายในการมาคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ต่างๆ ได้ และร้านนี้ทำโดยเจ้าของระบบโดยตรงครับ มีประกันว่ายอดไม่ลด ถ้าใครสนใจ Buffalo สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ และตอนนี้เอ็มก็มี YouTube นะครับ จะมีข้อมูลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตัวตนนะครับ การหาเงินแสนแรกล้านแรก เพิ่มไลค์แชร์คอมเมนต์ต่างๆ ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถเข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้เอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ